วันกับพี่เอวาตอนใช้ชีวิตในช่วงโควิด
ตอนนี้เป็นเวลา7 โมงเช้าค่ะ ซึ่งเป็นเวลาที่พี่เนี่ยนัดแม่ไปซื้อข้าวทุกเช้านะคะ แต่ว่า ร่างกายพี่ยังไม่ตื่นตัวเลยค่ะ
ถึงจะง่วงขนาดไหนแต่พี่เอวาก็ชอบการตื่นเช้าค่ะ เพราะว่าทำให้เราได้เห็นอะไรที่คนตื่นสายเขาไม่ได้เห็น
แล้วมื้อเช้าพี่เอวาทานเยอะมากค่ะ ก็เลยยิ่งง่วง
9 โมงแล้วค่ะ ว่ากันว่านี่เป็นเวลาที่ดีที่สุดในการเติมคาเฟอีนค่ะ แม้ตอนเช้าจะกินอะไรก็ได้ แต่ถ้ากาแฟต้องสูตรน้ำตาลน้อยไขมันต่ำเท่านั้น ยิ่งช่วงนี้อยู่บ้านก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองกันหน่อย ชงง่ายอร่อยหอมต้องกาแฟเขาช่อง 3 in 1 Super Rich สูตรน้ำตาลน้อยไขมันต่ำไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ ตอนนี้พี่เอวาก็ตื่นเต็มตาสมองมาแล้วค่ะ ช่วงเช้าจะเป็นช่วงที่พี่คิดงานค่ะ พอเที่ยงก็ทานอะไรเบาๆ และทำงานบ้านจนถึงบ่าย 3จากนั้นพี่ก็จะวิ่งไปกลับ 10 กิโลเมตรเพื่อเล่นน้ำตก พอเล่นน้ำตกจนหนำใจก็จะกลับมาถึงบ้านตอน 6 โมงเย็นอาบน้ำกินข้าว